ค่ะสวัสดีค่ะนะคะขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะอุทุมพรแคพยักษ์นะคะเป็นโฆษกของบริษัท Apple Auto Auction Thailand จำกัดค่ะซึ่งวันนี้นะคะหนึ่งก็จะมาประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับการประมูลรถสวยสภาพดีนะคะที่จังหวัดอุดรธานีของทางธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะซึ่งมีรถมากกว่านะคะ250 คันนะคะจัดประมูลด้วยกัน2ลานประมูลด้วยกันเลยนะคะซึ่งเราจะแยก2ลานประมูลนะคะรถค่อนข้างเยอะนะคะลูกค้าสามารถที่จะเข้าไปดูนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะคะเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะที่ www.appleauction.co.th นะคะซึ่งในนั้นจะระบุรายละเอียดต่างๆกันให้พร้อมเลยนะคะสำหรับการประมูลรถยนต์ของทางธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะซึ่งหลังจะแนะนำเลยนะคะว่ามีรถไฮไลท์รถสวยๆนะคะมากกว่า250 คันด้วยกันนะคะและเราจัดการประมูลนะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 นะคะสิงหาคม 2564 เราจะเริ่มเปิดการประมูลนะคะในช่วงเวลา 10:30 น.นะคะเราจะเปิดลงทะเบียนแล้วก็เริ่มประมูลกันนะในช่วงเวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณนะคะและหนึ่งขอแนะนำเลยนะคะรถไฮไลท์ด้วยกัน 4 คันด้วยกันนะคะก็จะมีด้วย Toyota นะคะ Hilux Vigo นะคะเลขไมล์ 40,000 กว่ากิโลนะคะรถเกรด3สภาพสวยเลยนะคะ รวมถึงเราจะแนะนำในส่วนของ Toyota Hilux Vigo อีก1คันนะคะรถเลขสวยนะคะ แล้วก็รวมถึงลำดับที่3นะคะก็จะมีในส่วนของ Toyota Fortuner นะคะรถเกรด3นะคะ แล้วก็ลำดับที่ 4 นะคะ ก็จะมีตัว Suzuki Swift นะคะ เราก็จัดกับการประมูลนะคะที่ ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะคะ ที่ห้าง 168 แพลทินัมนะคะ ลูกค้านะคะสามารถดูรายละเอียดทางเว็บไซต์เราจะประมูลผ่านหน้าจอทางออนไลน์นะคะ 100% เต็มเลยนะคะ รวมถึงนะคะลูกค้านะคะยังไม่สมัครออนไลน์ก็สามารถลิงก์นะคะ ตามลิงก์ข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ สามารถสมัครลิงก์ได้เลยนะคะ ในการสมัครผ่านออนไลน์นะคะ ประมูลที่ไหนนะคะ ลูกค้าสามารถดูทางเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ รวมถึงสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ 023992299 นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ทางบริษัท Apple Auto Auction ดำเนินการประมูลให้นะคะ ก็ยังไงลูกค้านะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ พบกันได้ในวันพฤหัสบดีที่ 26 นะคะ สิงหาคม 2564 10 โมงครึ่งเจอกันได้เลยนะคะ ทางช่องทางออนไลน์ของเราค่ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากเลย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ